ทุกข์แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ร้อน ร้อนแล้วก็เล่าส่วนบ้านที่อยู่ยังเช่า ใจมันก็ลุ่มสิ่งอื่นมันก็เล้า ใจเธอไม่ใช่ของเราจะพูดยังไงจะคงไม่เอาเรื่องแล้วที่ล้าวผ่านเรื่องชาวบ้านจะคงไม่อ่าน ต่อให้ไม่เป็นเรื่องส่วนเธอก็คงเลื่อนผ่าน ต่อให้ข้ามเวลาแก้ไปก็ไม่กระจ่าง เหมือนเรื่องราวเก่าๆที่เธอนั้นได้จัดฉาก Turn your wounds into wisdom เปลี่ยนบาดแผลให้รู้ถึงสติ ไม่ใช่นั่งตัวงอให้เค้าว่าเป็นไออ่อน ถ้าชีวิตมันผ่านมาแล้ว ครึ่งค่อน อย่าให้พร่ำสอน อย่าให้นั่งบอก วิชาชีวิตไม่ว่าใครก็เคยตาบอด ในสักวันก็คงเหมือนแผลถลอก หมดเวลามันแล้วไม่ต้องรอใครปลอบ ช่วงเวลาดีๆ เก็บไว้นึกยามเศร้า ช่วงที่เลวร้ายก็คงสลายในยามเช้า จงเชื่อมั่นเถอะไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายนั่นคือส่วนหนึ่งที่มันไม่ต่างจากลมหายใจ ใช่ก็ว่าใช่จะว่าไม่ก็ว่าไม่ ความทรงจำดีๆยังคงเก็บมันไว้ ส่วนรอยยิ้มที่เคยหยิบยื่นให้ไม่เคยเลือนไม่เคยลางยังคงอยู่ตลอดไป ทุกข์แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ร้อน ร้อนแล้วก็เล่าส่วนบ้านที่อยู่ยังเช่า ใจมันก็ลุ่มสิ่งอื่นมันก็เล้า ใจเธอไม่ใช่ของเราจะพูดยังไงจะคงไม่เอาเรื่องแล้วที่ล้าวผ่านเรื่องชาวบ้านจะคงไม่อ่าน ต่อให้ไม่เป็นเรื่องส่วนเธอก็คงเลื่อนผ่าน ต่อให้ข้ามเวลาแก้ไปก็ไม่กระจ่าง เหมือนเรื่องราวเก่าๆที่เธอนั้นได้จัดฉาก ทุกข์แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ร้อน ร้อนแล้วก็เล่าส่วนบ้านที่อยู่ยังเช่า ใจมันก็ลุ่มสิ่งอื่นมันก็เล้า ใจเธอไม่ใช่ของเราจะพูดยังไงจะคงไม่เอาเรื่องแล้วที่ล้าวผ่านเรื่องชาวบ้านจะคงไม่อ่าน ต่อให้ไม่เป็นเรื่องส่วนเธอก็คงเลื่อนผ่าน ต่อให้ข้ามเวลาแก้ไปก็ไม่กระจ่าง เหมือนเรื่องราวเก่าๆที่เธอนั้นได้จัดฉาก